สามสองหนึ่งไปขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นโกยิงโกยิงไม่มาโกยิงเดินขึ้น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 อีกหนึ่งเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้น ไปเลี้ยวป่าดาบส่งไปกลางหน่อยส่งแล้วส่งแล้วป่าดาบส่งแล้วเดิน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 เลยเพื่อนเดินเลยเพื่อนเดิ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 นไปส่งแล้วป่าดาบส่งแล้วเดินเดินเพื่อนเดิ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 น เดินเข้าไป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  ฟังนะฟังนะฟังนะไม่ต้องรอโหลดนะเข้าวิ่งเข้าไปจิ้มหินพร้อมกันโคโรทีนะวิ่งเข้าจิ้มหินพร้อมกันโคโรทีนะสามสองหนึ่งกดยาววิ่งจิ้มหิน go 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 วิ่งจิ้มหินแล้วไทเมียมไม่ไทเมียม go go ฟันประดับแล้วประดับแล้วประดับส่งแล้ว จิ้มหินโคโรทีจิ้มหิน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 โคโรทีจิ้มหิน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  เดินมาเลยเดินจิ้มหินเลยจิ้มหินจิ้มหินโคโรทีกดจิ้มหินทุกคนนะกดจิ้มหินทุกคนนะจิ้มหินทุกคนกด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 จิ้มหินกดจิ้มหินทุกคนกดจิ้มหินกดจิ้มหิน เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามากดจิ้มหินเลยจิ้มหินจิ้มหินทุกคนนะจิ้มหินทุกคนนะจิ้มไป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  ไอ้ที่มันแตกช้าจังวะตัวนี้ เดี๋ยวสวยสวยสวย วอกกลมเล่นไฟวอกกลมเล่นไฟไปไหนหมดวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเพนไอ้เหี้ยไปไงมึงไปบ้านอื่นดิไอ้สัตว์ที่ไปหามาดิเดี๋ยวฆ่าฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ยไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าไอ้เหี้ยเพนไล่ฆ่าเลยไอ้สัตว์ เกกาเดินเดินเดินใส่เซเว่นเลยพุทเซเว่นพุทเซเว่นไอ้เหี้ย แม่งศัตรูกูไอ้สัตว์ไปฆ่าไป เข้าไปเพื่อนนะเข้าไปนะเข้าไปนะเข้าไปตั้งตั้งตั้งบันไดก่อนตั้งบันไดผีแป๊บมาตั้งบันไดก่อนตั้งบันไดหินหน้าก่อนตั้งบันไดหินหน้าก่อนตั้งบันไดหินหน้าก่อนใส่ผีแป๊บมาสามสองหนึ่งดันลงดันลงพุทผีแป๊บพุทผีแป๊บพุทผีแป๊บดันลงผีแป๊บเลยดันลงผีแป๊บเดินลงไปเดินไปเพื่อนเดินไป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 กดยาหน่อยกดยาเดินไปกดยาเดินไป กดยาเดินไปกดยาเดินไปไฟฟันดาบส่งอยู่ฟันดาบส่งอยู่กดยาเดินไปเดินไปดากดกดกดเดิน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 พุทผีแป๊บพุทผีแป๊บเดินไปเพื่อนเดินไปดันลงมาดันออกมาจากหินหน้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 าเดินไปเดินเดินใส่ผีแป๊บไปเดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเพื่อนเดินไปพุทผีแป๊บพุทแป๊บเดินไปเดินไปอีกเดินไปอีกฟันดาบส่งแล้วฟันดาบส่งแล้วเดินไปอีกเดินไปอย่าไปกลัวดิเดินดิเดินเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปเดินใส่มันไปเหยียบหน้าไปเดินลงไป เดินไปดิเฮ้ย เดินใส่เดินใส่ไปเดินใส่ไปทางหินแป้เดินไปทางหินแป้เดินไปทางหินแป้เพื่อนเดินไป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 เดี๋ยวค่อยถอยเดี๋ยวค่อยถอยใส่พีแป๊บก่อนใส่พีแป๊บก่อนใส่พีแป๊บก่อนเชื่อหมอค้ำไม่อยู่ยืนค้ำไม่อยู่ยืนค้ำไม่อยู่เดินมาเดินมา ยืนค้ำไม่อยู่กองข้างหน้าเนี่ยเพียบเลยกองข้างหน้าเนี่ยกองเบลอเลยเดินมาใส่หน่อย เดินมาสวยสวยเดินมาเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีกนั่นแน่นั่นแน่ตรงสามแยกสามแยกสามแยกเดินใส่สามแยกเดินเดินเดินกูไล่น้ำหน่อยแล้วน้ำหน่อยแล้วน้ำหน่อยแล้วน้ำหน่อยกระตุกกระตุกกระตุกแล้วน้ำหน่อยเออสวยสวยสวยเดิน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 อีกเดินอีก เดินอีกใส่พีแป๊บเดินเดินเพื่อนเดินเดินเดินปุ๊บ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  เดินเดินปุ๊บปีแป๊บปุ๊บปีแป๊บ อุ้ยค้างค้างค้างแป๊บนึงค้างค้างค้างไอสัตว์ค้างปุ๊บปีแป๊บเดินซ้ายเดินซ้ายเอาเดินไปจ่ายออกซ้ายเดินไปจ่ายออกซ้ายจ่ายออกซ้ายจ่ายออกซ้ายไปใส่ใส่พีแป๊บอีกใส่พีแป๊บอีกใส่พีแป๊บอีกอีกอีกเดินใส่อีกใส่พีแป๊บอีกเดินอีกเดินอีกเดินอีก เดี๋ยวเข้าซ้ายอีกเข้าเข้าซ้ายอีกเข้าซ้ายอีกเข้าซ้ายอีกเข้าอีกเข้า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 ดูเลยสัตว์มีใครโหลดบ้านเราบ้างช่วยดูด้วยนะ อุ้ยติดอะไรอะติดน้ำเนี่ยนะเดินเดินเพื่อนเดิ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 น เฮ้ยสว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 ยอย่างจ้าบเลยว่ะสัตว์จินตนาการนี่ล้ำเลิศจริง ฟัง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 นะฟังนะคิดหินโนกคิดหินคิดหินโนกคิดหินโนกคิดหินโนกคิดโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเอาคิดมาเลยคิดมาเลยคิดมาคิดมาคิดมา คิดเล่นสีคิดเล่นสีคิดมาคิดมาฝั่งซ้ายขึ้นเลยคลิกคลิกคลิกเร็ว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  สั่งใจขึ้นสั่งใจขึ้นแม่ไอ้สัตว์แม่งดึงกูยับเลยสั่งใจขึ้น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 เดินตัวละเมตรดันขึ้นบนตัวละเมตรดันขึ้นบนตัวละเมตรมันขึ้นบนแต่ขาไม่อยู่ขาไม่อยู่ขาไม่อยู่โดนโดนอยู่จอโดนดูดึงไอ้สัตว์ลงชุบไหลลงชุบไหลลงชุบไหลไกลไกลโอ้ยสัตว์โดนเตะเหี้ย ดันไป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  ดันไปดันสู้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 ไปกดกดรีบกดหินหกมาเติมกูตายเติมกูตายเติมกดหินหกคีเมซิกพุทวีพี คีเมซิกพุทวีพีฮัลโหลฮัลโหล เด้อเหี้ย แม่งดึงกูไม่รู้กี่เหี้ยไม่รู้กี่คนเมื่อกี้เออดันขึ้นดันขึ้นเพื่อนดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นคิวเบลคิวเบลฆ่าเตะหน่อยช่วยเตะตัวแม่เตะด้วยตัวแม่เตะด้วยตัวแม่เตะด้วยดันขึ้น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 ไปอีกดันขึ้นไปอีกประดับส่งแล้วตอนขึ้นไปอีกเติมมาแล้วเติมประดับส่งแล้วประดับส่งแล้วประดับส่งแล้ว ดันขึ้นมาดันมาล้มล้มล้มเตะดงก่อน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 เตะดงเตะดงเตะขึ้นไปขึ้นไปลึกๆนี่ขึ้นไปสูงสูงนี่ขึ้นไปสูงดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกคำไม่อยู่คำได้อยู่คำได้อยู่ดันขึ้นไปอีกดันขวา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  ดันขวาดันขวาคำไม่อยู่ดันขวาคำไม่อยู่ดันขวาดันขวาดันขวาคำไม่อยู่มาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเดินเดินเนี่ยเดินโดนส้นตีนอยู่ดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมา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  ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาโอ้ยโอ้ยสัตว์ชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยสวยสวยสวยดันขึ้นมาอีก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 ดันขึ้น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  ไอ้เหี้ยนี่กูแหลกอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ทำไมมันหน่วงหน่วงแปลกๆวะแป๊บนึงแป๊บนึงฆ่าบอลฆ่าบอลฆ่าบอลเออฆ่าวีวีก่อนฆ่าวีฆ่าวีวีเดินสเปซตบตูดหลังแล้ว ดันขวาดิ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 โอ้ตายอีกแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฟังฟังฟังคีแปดคีแปดคลิกไม่เมฆเซตคลิกไม่เมฆเซตคลิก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 ไม่เมฆเซต คลิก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  ฆ่าฆ่าตัวเติมข้างล่างก่อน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 เออฆ่าตัวเติมข้างล่างฆ่าตัวเติมข้างล่างที่เหลือใส่ที่เหลือใส่ใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้าเดินเดินใส่ข้างหน้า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 เดินเดินเพื่อเดินเดินใส่หน้าไปใส่หน้าไปใส่หน้าไปสวยสวยสวยใส่หน้าไปใส่หน้าไป ใส่หน้าไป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 ใส่ไปใส่ไปล้ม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 หมดล้ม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 หมด สวยล้มหมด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  เดินมาเพื่อเดินมาเดินมา น่ะยังไงยังไงยังไงไปไปเข้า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 ไปไปเข้าเข้า เดินมากดหินสองแล้วดันมากดหินสองมากดหินสองแล้วเดินมาหินห้าเดินกดหินสองเดินมาหินห้าเดินเดินเดินพูดพูดพี่แป๊บพูดแป๊บเดินไปเดินไปหน้าเข้าเพื่อนหน้าเข้าหน้าเข้าหน่อยหน้าเข้าหน่อยเดิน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 อีกเดินอีกเดินอีกขาอยู่เดินอีกเดินอีกเดินอีกเดิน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  เดินอีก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 เดินมาตั้งผมแดงตั้งผมแดงตั้งผมแดงตั้งผมเคลียร์ผมแดงให้หมดเคลียร์ผมแดงให้หมดเคลียร์ผมแดงให้หมดดันขึ้นนะดันขึ้นพร้อมกันนะสามสองเดินขึ้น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 เลยโกยิงโกยิงโกยิงไม่ไฟโกยิงไม่ไฟโกยิงไม่ไฟเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเออล้มหมดล้มหมดล้มหมดไอสัตว์ล้มหมดไอ้เหี้ย แต่แต่แต่ล้มหมดล้มหมดล้มหมดล้มล้มแล้วช่วยเตะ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 แล้วแต่รู้แล้วแต่รู้แล้วแต่รู้มันล้มล้มแรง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 ทิ้งล้มแรงทิ้งแล้วแต่รู้แล้วแต่รู้ไว้แต่รู้ดันมาดันมาตัวเตะซ้ายตัวซ้ายล่างตัวซ้ายล่างช่วยเตะตัวซ้ายล่างช่วยเตะตัวซ้ายล่างเพื่อนตัวตัวซ้ายล่าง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 สวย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  สวยสวยเตะหมดเตะหมดเตะอ๋อยหมดเตะหมดฟังนะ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 ไปบ้านกิ๊บใหญ่ไปบ้านกิ๊บใหญ่ปุ๊บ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 เฮ้ยไม่ต้อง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 ไอ้เหี้ยมันมันไปบ้านมันโดนตีบ้านแตกแล้วไม่รู้มันไปไหนไม่ต้องไม่ต้องอยู่นี่อยู่นี่แหละเราเราโฟนเฟรมอยู่นี่แหละไม่ต้องไปแล้ว
สองนาทีเอง อีกสองนาทีเล่นไปก่อน
โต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 ไม่ไม่เมื่อกี้นี่คิดว่าไม่ใช่บ้านมันนะไม่ต้องไปนะอย่าไปนะอย่าไปนะ ดันไปดันไปดันไปดันดันดันไปปีแป๊บไปโฟลปีแป๊บไป ผมตีไอ้เหี้ยเจโนไซตีบ้านพังเลยสัตว์เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาก่อนนะมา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 ขึ้นหินสี่มาขึ้นหินจ้าขึ้นหินสี่มาขึ้นหินสี่มาโฟกโฟกไม่โฟกไม่โฟกไม่โฟกค่ายหมดค่ายหินสี่หมดค่ายหินสี่ค่ายหินสี่หมดไอ้เหี้ยไม่เหี้ยไม่ลิ้นมันลิ้นมันพันไว้สัตว์ไหมแป๊บนึง ค่าอะไรค่าไปพี่แป๊บเปล่าโอ้ยเหี้ยบ้าเข้าแล้วสั่งไปขึ้นนี้สั่งไปขึ้นรูปปั้นสั่งไปขึ้นฟันดาบส่งอยู่ฟันดาบส่งอยู่สั่งไปขึ้นรูปปั้นไว้ฟันดาบส่งอยู่เพื่อนไปดันไปดันไปดันไปกด
มึงก็เป็น
skill อยู่กด skill อยู่กด skill ส่งอยู่กดไปกดไปดันไปดันไปเพื่อนดันไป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  ดันไปล้มหมดสั่งไปขึ้นตึกเลยไล่ตัดไล่ตัดรูปปั้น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  ไล่ตัดรูปปั้นไปไล่ตัดรูปปั้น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 ดันขึ้นดันขึ้นทำไมเข้าบอลทำไมเข้าบอลทำไมเข้าซ้ายบอลซ้ายบอลกองไปเลยซ้ายบอลกองไปเลยเข้าหน่อยทำไมเข้าหน่อยเข้าเข้าซ้ายบอลหน่อยทำไมเข้าซ้ายบอลหน่อยกองกองกองขี้ควายเลยเดินเข้าไปเพื่อนเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไปช่วยไปช่วย
สวยสวยสวยดันเข้ามาดันเข้ามาดันมาช่วยเตะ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 ล้มหมดแล้วล้มหมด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 ช่วยเตะล้มหมดล้มหมดล้มหมด
เดี๋ยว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 
มามาหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดข้างหน้าก่อนหยุดข้างหน้าก่อนใจเย็นหยุดเจอเจอศัตรูหยุดหยุดหยุดพูดตั้งแรงนี่ตั้งแรงหยุดตั้งแรงหยุดดิตั้งแรงข้างหลังวะนะหยุดตั้งแรงตั้งแรงตั้งแรง เออตั้งแรงมาหยุดหยุดตรงแรงอยู่ตรงแรงตรงแรงดันไปดันไปอยู่ตรงแรงดันไปค่อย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 ดันไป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 เพื่อนดันมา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 ข้ามข้ามหมดข้าเตะหมดข้าเตะข้าเตะคิวเบลคิวเบลคิวเบล เออเฮียวันนี้แม่งไม่ตีหินเว้ยเฮียกูดีใจว่ะไอสัตว์แต่หินเลื่อนเลื่อนรถอีกแล้วนะ เฮียเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไปใส่พี่แป๊บเดินใส่พี่แป๊บไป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 ใส่ใส่ลงไปอีกเดินเดินลงใส่บีใส่บีเดินลงเดินลงเดินลง เดินลงเพื่อนไปเอวช่วยฟันดาบลงหน้าหน่อยช่วยฟันดาบลงหน้าคนทีฟันดาบลงหน้าคนทีฟันดาบลงหน้าคนทีเออลง ลงมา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 แรงส่งแรงส่งลงมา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 แรงส่งไปแรงส่งไปแรงส่งไป โอ้ยมงลุดมงลุดมงลุดไอ้สัตว์มงลุดมงลุดมงลุด ลงไปลงไปเพื่อนลงไปลงไปล้ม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 ตัวไหนเข้าขวาล่างนี่ตัวไหนเข้าขวาล่าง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 สั่งใจผู้ลูกบ้านเลยสั่งใจผู้ลูกบ้านสั่งใจผู้ลูกบ้านลงมาข้างบนนะลงมา แต่ลงมาดิลงมาเลยลงมาเลยอย่าไปกลัวมันลงมาเลยลงมาเลยสั่งใจผู้ลูกบ้านลงมาเลยตัวไหนเข้าตัวไหนเข้า ตัวไหนเข้าไปเข้าไปเข้าไปตัวไหนเข้าขวาตัวไหนเข้าขวาตัวไหนเข้าขวาสั่งใจขึ้นลูกบ้านตัวไหนเข้าขวาสั่งใจขึ้นบนลูกบ้านหน่อยนึงมีกองไปเลยเลยเข้าบนลูกบ้านหน่อยนึงหน่วงปะตอนนี้ใครหน่วงปะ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 เหมือนหน่วงปะ ทำไม damage ไม่ค่อยขึ้นเลยไม่ค่อยล้มเลยวะ จุมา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 ข้ามไปเดินไปไปเดินไปเดินไปตัวไหนปาดปาดปาดขวาล่างไปสั่งใจขึ้นลูกบ้านตัวไหนปาดขวาล่างไปสั่งใจขึ้นลูกบ้านตัวไหนปาดขวาล่างไป วี พี ปาดขวาล่าง วี พี ไปปาดขวาล่าง วี พี ไป เดินลง วี ไปพูดพูดแล้วนำไม่ได้นำไม่ได้แรมนำไม่ได้นำลงไปแรมนำลงไปลงไปลงไป ใส่ วี พี แล้วใส่ วี พี แล้วใส่ลงไปใส่ไปใส่ วี พี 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 ไป เดินไปเดินไปพูด วี พี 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 เออเดินใส่ วี พี ต่อใส่ วี พี ต่อใส่ วี พี ต่อเพื่อน ไอ้เหี้ยวันนี้ไปลิ้นพันๆไว้ไอ้สัตว์เอ้ย ทุยทุยเหี้ยทุยลิ้นทิ้งก่อนเดินไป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 ใส่วีพีข้างล่างเดินไปไปสั่งใจขึ้นหัวบันไดสั่งใจขึ้นหัวบันไดล่างสั่งใจขึ้นหัวบันไดข้างล่างสั่งใจขึ้นหัวบันไดข้างล่างเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไป เดี๋ยวประดับส่งหน้าหน่อยประดับส่งหน้าโอ้ยเหี้ยไม่โดน damage กูจะตายรู้วะ เดี๋ยวประดับส่งหน้าเพื่อนใส่วีพี damage เข้าขวาล่าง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 เห็นป่ะขวาล่างอ่ะขวาล่างอ่ะมุมขวาล่างอ่ะกองมาเลยในวีพีอ่ะ ใส่ไปเพื่อนใส่ไปใส่ไปใส่วีพีใส่ไปใส่ไปสั่งไปไปสั่งไปขึ้นสั่งไปขึ้นขวาล่างสั่งไปขึ้นขวาล่างเดี๋ยวประดับส่งเรื่อยเดี๋ยวประดับส่งเรื่อยประดับส่งเรื่อยประดับไป ประดับส่งไปประดับส่งไปประดับส่งไปตอนนี้มันได้ที่มาถอยตรงบันไดแล้วเดินไปเข้าบันไดเดินไปเข้าบันไดเดินไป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 ไปเดินไปตรงบันไดเดินไปตรงบันไดเดินไปเดินไปใส่ลงไปไปเดิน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 ไปฟันดาบตรงอยู่เดินไปเดินไปเพื่อนดาบตรงอยู่ เดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปอีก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 เดินไปไอสัตว์ไอเหี้ยหินจะแตกแล้วดิดูนี่ไอเหี้ยใครเป็นคนตีอยากรู้เดินไปล้มแล้วล้มหมดล้มหมดเพื่อนล้มหมดล้มหมดล้มหมดลงมาลงมามาลึกๆเดินลงมา เดินไปตรงปุ่มแดงเลยเดินไปตรงปุ่มแดงข้างล่างเลยเดินลงข้างล่างบันไดเลยเดินลงมาเลยไอ้สี่เหลี่ยมข้างล่างบันไดมาตั้ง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 กด summon แล้ว มาตั้งมาตั้งให้หมดแล้วพูดแรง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 เออ damage ขวาล่าง damage ขวาล่างบันไดเห็นป่ะ damage ขวาล่างไอ้ตัวชื่อเหี้ยเนี่ยตัวที่ชื่อบาโซบาโซเห็นป่ะข้างล่างอ่ะตรงขวาตรงตรงตรงต้นไม้ตรงต้นชาดาดาชาดาตรงต้นชาดาดาเออ สวยเพื่อนสวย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 นั่นนะ สวยสวยฟังฟังดันออกหาเจโนไซต่อไปไปไปพุทเจโนไซพุทเจโนไซดันออกดันออกดันดันออกหาเจโนไซอีกดันออกไปดันออกไปดันออกไปเพื่อนดันออกไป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 ดันออกมาดันออกไปคำหน้าอยู่ดันออกมาดันออกมาคำหน้าอยู่ดันออกมาดันออกมาดันออกมาใส่เดินไซพุทเจโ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 นไซ พุทเจโนไซพุทเจโนไซใส่ใส่เจโนไซอีกใส่ไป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 สวยสวยสวย สวยเพื่อนสวยเพื่อนเตะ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 ข้าเตะเตะก่อนเตะก่อนคิวเปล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 เตะก่อนรีบเตะรีบเตะแล้วรีบเดินไปหินหน้ารีบเตะรีบเดินไปหินหน้า คิวเปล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 ไปไปดันหินหน้าเลยไปไปวอล์กกลมเล่นไฟวอล์กกลมเล่นไฟวอล์กกลมเล่นไฟเดินมาเดินมาเดินมาหินหน้าวอล์กกลมเล่นไฟตั้งตั้งผมแดงก่อนดูดูดูก่อนดูก่อนเยอะวะ เดินขึ้นเลยไม่เยอะไม่เยอะเดินขึ้นเลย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 หินหน้าเดินขึ้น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 เลยหินหน้าเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเพื่อนเดินขึ้นมา โกยิงโกยิงไม่ไฟโกยิงไม่ไฟโกยิงเลยสั่งตายขึ้นลูกบ้านไว้อย่าแลลูกบ้านอย่าแลลูกบ้านให้ให้ให้ทองวางวงดูดอย่าแลลูกบ้านเอาลูกเอาแลนออกแลนออกก่อนเอาแลนออกก่อนเอาแลนออกจากลูกบ้านออกวางทองวางวงดูดไว้วางวงดูดไว้เออวางวงดูดสั่งตายขึ้นไว้ นั่นแหละเอาสั่งเออสวยสวยเพื่อนสวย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 รอรอรอเสร็จรอรอเสร็จข้างหน้าน่าจะมี ทีแป๊บต่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยมาปล่อยมันโหลดกลับได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ย
คนเราอยู่ด้วย
เข้าไปเพื่อนเข้าไปเข้าไป
นิดเดียว
เร็วเร็วเร็วทันทันทันคอได้ทันคอได้โหลดไปโหลดไปโหลดไปอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดใครไปตีหนึ่งอะไปรอไปรอคอหินทีนึง ไปรอไปรอไปรอคอหินทีนึงไปรอคอหินทีนึงไปรอคอหินทีนึงคอคอหินได้คอหิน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 คอคอคอหินคอหินคอหินวิ่งคอหินมีใครคอหินได้ไหมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปคอหินวิ่งไป มีใครเอาพินิหารคอหินเออสวยสวยสวยไปวิ่งไปตีหินไม่ไงตีหินไม่ไงสวยเพื่อนสวยสวยไอ้สัตว์ทำไมพวกมึงมันสุดยอดจังวะไอ้เหี้ยแม่งคุยโคตรโหดเลยว่ะไอ้สัตว์วิ่งไปตีหินแม่งเลยจิ้มหินแม่งเลยไอ้เหี้ยเข้าไปเข้าไปกลางหินแม่งเลย คุยอะไรมึงคุยอะไรไอ้สัตว์ ไปไปเข้าไปตีหินแม่งเลยวิ่งไปตีหินแม่งเลย เดี๋ยววิ่งตีหินตีหินตีหินช่วยตีหินช่วยตีหินช่วยตีหิน กดมาตีหินเมื่อตีหิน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 ใจหินเลยจิ้มหินจิ้มหินไล่ตัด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 หินจิ้มหินโกทีจิ้มหิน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 
เรื่องต่อเพลเทียมออกไปไกลๆวิ่งไปยินได้ไหมไอ้สัตว์
จิ้มหินไปจิ้มหินไป จิ้มหินไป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 ไม่เป็นไรมันล้มมันล้มมันล้มจิ้มหินไปจิ้มหินไปมันล้มมันล้มมันล้มล้มเออกลัวอะไรสัตว์กลัวอะไรเหี้ยหกวิอ่ะ ร้องดิตัดร้องดิร้องดิดูจากพิหารหกวิเอา เออสวยเพื่อนเดี๋ยวต้องอย่าดับใจอย่าถอดใจอย่างนี้ เข้ามาข้างซ้ายกองหนึ่งเข้ามาข้างซ้ายกองหนึ่ง เคลียร์หน่อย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  รีบเคลียร์เร็วรีบเคลียร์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 เคลียร์หมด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  รีบเคลียร์รีบเคลียร์เพื่อนรีบเคลียร์รีบเคลียร์เคลียร์คิวเปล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 ฆ่าหมดเลยฆ่าหมดเลยฆ่าหมดทุกคิวเลยฆ่าหมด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 ตำรวจมาแล้วตำรวจงงงงง เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่กูตายรัวๆเลยป่ะวันนี้ไอ้เหี้ยยัดแม่มันกูโดนอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูเยอะไปแล้วนะไอ้เหี้ยกูหัวร้อนแล้วเนี่ยฆ่าวีวีไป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 ฟังนะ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  เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาตีมาตีบ้านแล้ววะ ดันขึ้นดันขึ้นตรงกลางดันขึ้นตรงกลางดันขึ้นตรงกลางดันขึ้นดันกลับขึ้นไปตรงกลางดันขึ้นไปกลับตรงกลางตรงหินดันขึ้นไปกลับตรงไปขึ้นไปตรงกลางหิน ดันกลับขึ้นไปดันกลับขึ้นไปมันตีหินได้ยังไงวะ มันโหลดแค่หินเดียวมันตีหินได้ยังไงวะกิวเฮียตีหินวะ
เราโหลดไง
ใช่เหรอวะ
อืมน่าจะใช่นะ
ไปฆ่าไปเรียกไปฆ่าไปเรียกไปฆ่าไปเรียกไปฆ่าไปแย่งแม่งตีหินแล้วเราตีเลยเราตีหินเลยตีหินเราตีหินเนี่ยเราตีหินเนี่ยเราตีหินเนี่ย ขึ้นไปหินเราขึ้นไปตีหินขึ้นไปตีหินเราขึ้นไปตีหินขึ้นตีหินขึ้นตีหินเราขึ้นตีหินตีแย่งไม่ตีเลยสัตว์แย่งไม่ตีเลย ตีไปเราตีหินไปเราตีหินไปเราตีหินเราตีหินขึ้นมาตีหินขึ้นมาตีหินขึ้นมาตีหินแอคแท็กอิมเรียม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 เดินขึ้นมาดิ เดินมาตีหินเดินมาตีหินเดินมาตีหินตีตีจิ้มไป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 คนตีจิ้ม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 เออสวยไหม ประดับสูงแล้วเดินตามตูดมาเดินตามตูดมาออกมาออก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 น้ำตูดออกน้ำตูดด่วนๆออกน้ำตูดออกน้ำตูดตัวเมดรูดหน่อยวิ่งรูดหน่อยวิ่งรูดหน่อยวิ่งรูดหน่อย ตามตูดเพื่อนตามตูดตามตูดวิ่ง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 ตามตูดอีก วิ่งตามตูดไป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  ดูดูโต๊ะหน่อยไอ้เหี้ยคิวไหนอยู่ตรงไหนบ้างดูหน่อยดูหน่อย
เอ้ยพี่ มีใครมาหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระดาไม่ออนไอ้สัตว์
วีพีมาวีพีมาวีพีมา
ไปพูดพีพีพูดพีพีดันวีดันวีดันวีไปดันดันออกไปดันไปดันไปเดิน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 ไปดันวีไปเพื่อนออกไปดันไปไปพูดพีพีข้างขวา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  กูโดนเหี้ยมันแรงจังวะไอ้สัตว์ พ่อตายเหี้ยมึงฆ่ากูเยอะไปเราเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ เดินไปเพื่อนเอาไอ้ตัดกำหมัดแล้วเราเนี่ยเราไปเพื่อนเราไปเดินไป เดี๋ยวแม่โดนเหี้ยแล้วก็ตายโดนสะกิดก็ตายเหี้ยเดินมาเดินมาเดินมาพูดพีพีพูดเดินใส่เข้ามาเดินใส่มาลึกเดินใส่เข้ามาลึกเดินใส่ออกมาลึกเดินเข้ามาเดินเดินไปเดินใส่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 มาเดินใส่มา เดินใส่มาใส่วีพีมาใส่วีพีมาใส่วีพีมาใส่มาใส่มาเพื่อนใส่มาใส่มาใส่มาเดินมาเดินมาพูดวีพีพูดวีเออสวยสวยเพื่อนสวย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 ล้มหมดล้มหมดล้มหมดแต่แต่คิวแบบคิวแบบเดินมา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 อีกเดินมาอีกเดินมาอีกตัดร้อยในเกียร์เดินมา เดินมาเดิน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 ตามไม่แบบตามไม่เลยตามไม่เหมือนแบบตามตามถึงลูกถึงคนอะตามไปตามไปเพื่อนตามไปตามไม่ยิงตามไม่สัตว์อยากเล่นนะตามไปเดี๋ยวเดี๋ยววอหน้ากูย้ายถามเลยเคีย เข้าไปเข้าไปฝั่งนั้นเราแล้วออกขวานะหาวีพีออกขวานะสามสองหนึ่งออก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 หา วีพุทพุทวีออกขวาเดินออกขวาเดินขวาไม่มีเพนแล้วไม่มีเพนแล้วออกขวาไปไม่มีเพนแล้วเพนหลีกแล้ว
V I P V I P.
ไอ้เพนบอกมึงฆ่าไปเลยเพื่อนฆ่าเหี้ยอะไรเพนบอกมาไอ้มึงไปฆ่ากับพีพีพีข้างบนดิมึงลงมาหาพ่อมึงไป ไปเด็กเคียพีอยู่ข้างบนโน่นในสัตว์กูเคลียร์วีพีมึงขึ้นไป ไอ้ควายเออเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันเล่นเออไล่มันไปมันฟังรู้เรื่องว่ามันไปว่ะเออดันเราดันพี มีสองคิวมีสองคิววีวีกับวีวีวีเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไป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  เดินไปเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปใส่พีพีต่อใส่พีพีต่อใส่พีพีพีต่อ ใส่พีแป๊บต่อพีแป๊บต่อใส่พีแป๊บต่อเดินเดินเดินพุทพุทพุทเดินเดินเดินพูดแล้วน้ำหน่อยแล้วน้ำหน่อยแล้วน้ำหน่อยเอวเอวเอวฟ้าว่าดำฟ้าดำน้ำฟ้าดำน้ำสวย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 จัดสวยจัดสวยจัดเพื่อนสวยจัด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  สวยจัดสวยจัดฆ่าไปฆ่าไปเพื่อนฆ่าไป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 ฆ่าฆ่าฆ่าหมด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 
ไอสัตว์เพ้นท์ลอยหลังอะตรงหินหกอะ
ฆ่าหมดที่ฆ่าที่ฆ่าที่ฆ่าฆ่าที่ฆ่าที่ฆ่า
ไอเพ้นท์ดันตูดตรงหินหกอะ
หายไปเรื่องไปบ้านยึดบ้านย่อนนี้
ไอ้เพชรดันตุ่นแล้วเหรอ
ไอเพ้นท์ดันตูดตรงหินหก
หายไปเรื่องขึ้นบ้านย่อนนะจิต
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
จิตหายไปเรื่องขึ้นบ้านย่อน
เอามาเรากดกดกดเรากดที่หนึ่งได้กดหนึ่งคลิกเล่มวัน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 คลิกอีกหนึ่งมาคลิกหนึ่งมา
Clicking Piriman. Clicking Piriman.
เจ็ด
เดี๋ยวก็ผมดูไว้ก่อนเจเนไฟมันเพิ่งตีบ้านอ่ะ
เออเราไปแย่งตีเลยก็ได้เดี๋ยวเราแย่งเดี๋ยวเพิ่งตีไอ้ รอก่อน ไปเลยเราแล้วแหละวิ่งไปเลยพาเต็มพาไปก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฟังฝั่งนี้เองพาไปก่อนพาไปพาไปรีบพาไปรีบพาไป เพิ่มพีไม่พอคิวเพิ่มพีไม่พอคิวโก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 
Going Pirimpo. Speed kick Salmon.
เพิ่มพีไม่พอคิวตีได้ตีเลยนะเสาตีได้ตีเลยตีได้ตีเลยหลังนู้นได้ตีได้ตีเลยตีได้ตีเลยตีตีหลังนู้นตี ยิงไม่โฟนี่โฟนี่โฟคิวนี่โฟคิว
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอากูถีบแท้กูถีบแน่
ไอ้ควาย